เห็นขาแล้วเห็นหัวเลย
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงปฏิการเรียงค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงการพิชาโกศลโพธิทรัพย์ค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อเด็กหญิงเกตมณีจันทีค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงสุธินีทองนวลค่ะ วันนี้พวกเราจะมานำเสนอบอร์ดเกมนะคะ บอร์ดเกมนี้มีชื่อว่า Country in the World ค่ะ วิธีการเล่นบอร์ดเกมนี้นะคะ วิธีการเล่นมีดังนี้ ก่อนให้ผู้เล่นทอยลูกเต๋า ผู้เล่นคนไหนทอยลูกเต๋าได้คะแนนเยอะที่สุดจะเป็นผู้ได้เล่นเป็นคนแรก ตามมาด้วยผู้เล่นที่ทอยลูกเต๋าได้คะแนนรองลงมา หลังจากผู้เล่นคนแรกแล้วได้ผู้เล่นคนแรกและคนต่อไปแล้ว ให้ผู้เล่นทอยลูกเต๋าอีกรอบเพื่อเริ่มเกม ผู้เล่นทอยลูกเต๋าได้คะแนนเท่าไหร่ ให้เดินไปตามช่องแล้วหยุดเท่าที่คะแนนผู้เล่นทอยได้ เมื่อหยุดที่ช่องคำถาม ให้ผู้เล่นตอบคำถาม ถ้าผู้เล่นตอบคำถามไม่ได้ ให้สุ่มหยิบการ์ดบทลงโทษ และทำตามบทลงโทษที่ได้รับ ถ้าผู้เล่นตอบคำถามได้ก็จะได้รับ 20 คะแนน บอร์ดเกมจะแถมกระดาษให้เพื่อให้ผู้เล่นจดคะแนนที่ได้รับ แต่เมื่อผู้เล่นเดินแล้วไปหยุดที่ช่องสุ่มการ์ดประเทศในการพักร้อน ให้ผู้เล่นหยุดเล่นสองตา จะจบเกมต่อเมื่อการ์ดที่ให้สุ่มหมดจึงจะจบเกม พอจบเกมจะหาผู้ชนะโดยการนับคะแนนที่ได้รับทั้งหมด วิธีการเล่นเริ่มแรกจะแจกใบนับคะแนนให้ผู้เล่นทีละคน แล้วให้ผู้เล่นแต่ละคนทอยลูกเต๋า เมื่อทอยลูกเต๋าได้ผู้เล่นที่คะแนนเยอะสุดแล้ว ให้ผู้เล่นคนนั้นเริ่มเกมเป็นคนแรก ให้เอาตัวละครไปวางที่จุดเริ่มต้น ผู้เล่นที่ได้คะแนนเยอะสุดให้ทอยลูกเต๋าใหม่อีกครั้งเพื่อเริ่มเกม ทอยทอยทอย ได้คะแนนเท่าไหร่ให้เดินไปตามช่องที่ได้คะแนน เมืองหลวงประเทศญี่ปุ่น ได้ช่องคำถาม เมืองหลวงประเทศญี่ปุ่นคือ เมื่อผู้เล่นตอบคำถามไม่ได้ ให้สุ่มหยิบการ์ดลงโทษ ถอยหลังหนึ่งช่อง และผู้เล่นคนต่อไปให้ทอยลูกเต๋า ได้ช่องคำถาม เมืองหลวงประเทศญี่ปุ่นคือ
โชคร้ายกลับไปจุดเริ่มต้น
เกมนี้เล่นแล้วได้อะไรครับ
เกมนี้นะคะเล่นแล้วก็จะได้ความรู้เกี่ยวกับประเทศในโลกของเราค่ะ ทั้งในแถบโซนเอเชีย แล้วก็ในโซนยุโรปค่ะ แล้วก็โซนอื่นๆค่ะ พวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ